มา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 ใครที่ได้ไหม โอ๊ยทำไมโทรศัพท์มันกดไม่ติดเลยอ่ะ
นี่เธอใช้ Android เหรอ
ใช่ฉันใช้ Android
ของถูกมันก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่แหละนะพวกคนจน เนี่ย เมื่อวานคุณพ่อพาไปห้างมา จู่ๆก็ซื้อ iPad เครื่องตั้งหกหมื่นให้เลยนะ
โห ดีจังเลย
ที่ข้อมือแกนี่มันอะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้แม่เราถักให้เป็นของขวัญวันเกิดน่ะ
เอียมันแบบเอียมากเลยอ่ะ เป็นหนี่นี่ไม่กล้าใช้หรอกนะ
เหมือนเอาผ้าคีริ้วมาพันแขนเลยอ่ะ
เอ้ยอย่าไปว่าเพื่อนแบบนั้นสิ ว่าแต่พ่อกับแม่เธอทำงานอะไรหรอ
อืม อืม คือพ่อกับแม่เราทำงานที่โรงเรียนน่ะ
พ่อกับแม่แกเป็นครูเหรอ
เปล่า แม่เป็นแม่บ้านส่วนพ่อเป็นภารโรง
ไม่น่าล่ะ ถึงได้ใช้ของราคาถูกแบบเนี้ย
อีเหม็นขยะ
ป้าเอฟเราไปกันเถอะคือเราอยู่กับพวกแบบนี้นะ มีหวังแย่แน่เลย เฮ้ย นั่นมันเหมือนแพลวเลยนี่ ไปหาแพลวกันเถอะ หวัดดี นั่งด้วยนะ
นี่แพลวหวีแกใช้มานานเท่าไหร่แล้วอ่ะทำไมมันแตกอย่างนี้เหมือนขอทานเลยอ่ะ
ก็พ่อแม่เราสั่งให้เป็นคนประหยัด และอีกอย่างมันก็ยังใช้ได้อยู่นี่
แล้วคิดว่าถักเปียแบบเนี้ย คิดว่ามันเข้ากับเบ้าหน้าตัวเองเหรอ
มันไม่เข้าหรอ
อียางนึกว่ายางรัดแกง
เหนื่อยใจจัง คุยกับพวกจนๆ ไปกันเถอะ เหนื่อยใจเนาะคุยแต่กับพวกคนจนๆ คิดถึงคุณพ่อจังเลย อุ๊ย คุณพ่อโทรมา ขอไปรับสายคุณพ่อก่อนนะ
โอเค
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ฮัลโหลลูก คือพ่อพ่อล้มละลายอ่ะ
ฮะ คุณพ่อล้มละลายเหรอ แล้วจะให้หนูทำยังไง
เออขาย iPad ได้ไหมลูก ช่วยช่วยพ่อหน่อยเขาตามพ่อแล้วเนี่ย
แต่หนูเพิ่งได้มาเมื่อวานเองนะ จะให้ขายแล้วเหรอ
เออ ขายอะไรได้ก็ขายไปเถอะ อย่าพูดมากอ่ะ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขายให้ นี่เอฟเธอพอจะช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ช่วยอะไรอ่ะ
คือตอนเย็นพาฉันไปขาย iPad หน่อยสิ
ฮะแต่แค่เพิ่งได้มาเองนะ
ก็ใช่ แต่ตอนเนี้ยคุณพ่อฉันล้มละลายอ่ะ ติดหนี้เยอะมากเลย
ที่เธอก็จะเป็นเหมือนสองคนนั้นเหรอ
เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ
คนจนอ่ะฉันว่าเราเลิกคบกันเถอะ
เธอคือฉันขอโทษนะ เรื่องเมื่อวานที่เหยียดพวกเธออ่ะ คือฉันพูดแบบไม่ได้คิดจริง
แต่สิ่งที่เธอพูดให้พวกฉันเมื่อวานมันแรงมากเลยนะ
ฉันว่าพวกเราไม่ควรรู้จักกันดีกว่า
ไปไปกันเถอะปะ
ๆ นี่ เดี๋ยวสิ ไม่น่าเลย
อุ้ยนี่ใครหน้าตาคุ้นๆนี่แกตกอับจะต้องมานั่งอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เราเคยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ฉันไม่เคยมีเพื่อนจนๆแบบแก
อ้าวสองคนนั้นคืนดีกันแล้วเหรอ
อ้าวแต่ดูเหมือนว่าเอสจะไปบูลลี่เกดมากกว่าหรือเปล่า
เราไปดูกันเถอะ
นี่ผมผม
โอ๊ยอย่ามายุ่งนะ
อ๋อ เอาไว้
โอ๊ย
คนจน
นี่ทำไมทำแบบนี้กับเพื่อนล่ะ
อย่ามายุ่งไม่อยาก
โอ๊ย
ยุ่งกับ
มันก็มากเกินไปแล้ว
เอ้าเอสทำไมทำแบบนี้กับ
คนจน
นะ
เพื่อน
อะไรเนี่ย
ไปดีกว่าไม่อยากยุ่งกับพวกคนจน
เกิดอะไรขึ้นหรอทำไมถึงได้ทะเลาะกันล่ะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ นี่เอฟเธอพอจะช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ช่วยอะไรอ่ะ
คือตอนเย็นพาฉันไปขาย iPad หน่อยสิ
ฮะแต่เธอเพิ่งได้มาเองนะ
ก็ใช่ แต่ตอนเนี้ยคุณพ่อฉันล้มละลายอ่ะ ติดหนี้เยอะมากเลย
ที่เธอก็จะเป็นเหมือนสองคนนั้นเหรอ
เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ
คนจนอ่ะฉันว่าเราเลิกคบกันเถอะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ น่าเศร้าเนาะ
งั้นเธอก็มาเล่นกับพวกเราก็ได้นะ
จริงเหรอ อุ้ยขอบคุณนะ เราขอโทษตลอดเวลาที่ผ่านมาเราสำนึกผิดแล้ว
ก็ดีแล้วแหละที่เธอสำนึกผิด
ต่อไปนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
ได้เลย